กินได้
สลิงยาวๆดึงเลย
สองอันได้ปะ
นี่ครับ แมคโครยืน อีกไฮนึง แต่ว่าสลิงยาว
มันก็นักเติบอยู่ดิ
มันน้อยเสียนมันน้อยอยู่เด้อ เอาช่วยกันครับ สลิงมันเส้นน้อย ใส่สองเอา มาได้เชียร์เกม <laughs> เกมเรซซิ่งมาแล้วครับ แมคโครยืนอีก ที่ ดึงเยียงๆมันจะมาป่ะนะครับพี่น้อง แมคโครกับว่ามีแห้งป่ะไหน เกาะแขว อ่ะ นาทีระทึก มาลุ้นกันคันนี้ขึ้นหรือเปล่า เตรียมพร้อมนะครับ สลิงใส่เขียวเลย อ่ะ งวยๆแค่สะกิด ก็น่าจะขึ้นอยู่นะ เสียเจมด้วยเองครับ แต่ว่าจะแรงพอไหม ดึงเอียงด้วย เอ้า ไป ขึ้นแล้ว โอเค คันแรกผ่านไป คันแรกขึ้นง่ายครับแต่คันนี้ จมติดหนักอยู่ด้วยนี่ จมแต่เมื่อคืนครับ เมื่อวานครับตอนแรงๆ อันลุยๆไปแล้วครับ ใส่เกียร์เตาวะ ไปไปไป คันนี้ต้องเอาแบตเตอรี่มาใส่ครับเนี่ย แบตเตอรี่ถอดไปใส่แมคโครแล้วครับ คันงวยๆเป็นเตา ไปไปไป เอ๊ะมันก็ขึ้นได้นะ แมคโครว่ามาบ่ขึ้นนะพี่น้อง เอา แบตไปใส่ นี่ครับเอาแบตเตอรี่ถอดแบตเตอรี่มาใส่แมคโครเมื่อวานครับ คันนั้นออกไปแล้ว47คันจะมาช่วย เอามันคันหาศูนย์คันนี้ครับ นี่ ยังลมหน่วยๆอยู่ครับขนาดแล่นรถเป่าบ่ได้ปั่นนะครับเนี่ย อ่ะ เอาเบิ่งคันนี้ครับ50 เก็บครับเก็บครับ ช่างก็มาครับเจ้าของรถ ไปเด้อ ร่วมด้วยช่วยกัน เฮ็ดนาลำบากครับปีนี้ อันนี้เขาก็ว่านแล้วเด้ครับตามมีตามเกิดครับแต่มันสิขึ้นบ่ขึ้นบ่นะเจ้าของนาว่า จวด ดึงเลย อ่ะของสลิงแล้ว โอ้สลิงคือยาวแท้ล่ะ ไปไป จวด งอยงอย แจ๋ว มันจะขึ้นนะขึ้นง่ายครับ สิปั่นต่อบ่ครับสิปั่นต่อบ่นี่ ไปแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจครับ ตัวสิปั่นต่อบ่นี่ ออกไปแมคโครออกไป ปั่นไม่ได้ ปั่นไม่ได้ดอกครับนี่มันโลมปั่นนี่ เอาแมคโคร หัวเอาแมครถไถหน่อยมาไถเอา เสร็จสิ้นภารกิจ จังจัง ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ด้วยครับ